สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Wawa Sakura อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำละครสั้นเรื่อง หนูอยากไปเที่ยวบ้านต้นไม้ ไปรับชมกันเลย เย่เย่เย่ก่อนที่จะไปนะคะ เราจะแจก ไอ ดี บ้านต้นไม้ก่อน อย่างแรกก็ อ่ะ เดี๋ยวบอกที่กดใส่ ไอ ดี ก่อนนะ กดไปที่เมนูได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดไปที่ชนะ Edit Item Edit ตรงนี้เลยนะ ที่วงกลมสีส้มลากให้ดูนะคะ เสร็จแล้วก็กดไปตรง ไอเทมตรงนี้เลยนะคะ กดไปแล้วนะคะ ทุกคนก็กด prop ตรงนี้นะคะ อันนี้เราเซฟเซฟเรียบร้อยแล้วแต่ก็กด search search by prop ไอ ดี ค่ะ เสร็จแล้วนี่นะคะ ไอ ดี แล้วก็พิมพ์ตามเราได้เลยค่ะ หนึ่งสองหนึ่งหก สองหกแปดสี่ สองศูนย์เจ็ดเก้าสามศูนย์ นี่ค่ะ ใครอยากไปเที่ยวไปได้เลยนะคะ สวยมากๆไปดูมาแล้ว ไม่ใช่เราสร้างนะ เขาสร้างเก่งมากเลยทุกคน เราไปเอาจาก TikTok นะคะ ไปทุกคนไปเที่ยวกันเลย ไปเที่ยวกันเลย ไป เราเอาโบกับลูซี่มาด้วยนะคะ ขึ้นมา เอารถไปไม่พอ ลงมาก่อน รถไปไม่พออีก ไม่เป็นไร ลงมา ไป เราไปรถนี้กันเลย ไปกัน น่าจะพอแล้วนะ ดูในรถก่อน โอ้ ดูไม่ได้ไม่เป็นไร พอละพอละ ไปกันเลย ทางไปก็ไม่ยากนะทุกคน ถ้าใครจะขับรถไป ใครจะขับรถไปตามเราได้เลยนะ ไป ระวังคนข้ามถนนด้วยนะ เฮ้ย ไม่ใช่ ขับผิด ขับผิด เอ้ย แต่ไปฝั่งนี้ได้อยู่ เลี้ยวขวา เสร็จแล้วก็ลงอุโมงค์ เลี้ยวขวาเหมือนเดิม แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ไปต่อได้เลยนะทุกคน อย่าชะลอความเร็วด้วยนะ อย่าเร็วเกินไป ไม่งั้นเดี๋ยวหล่น เสร็จแล้วก็ขับต่อไปตามเราอีกนะครับ ไม่ถ้าไปอีกฝั่งนึงจะง่ายกว่านะ เห็นตรงนั้นไหม นั่นแหละครับ คือบ้านต้นไม้ของเรา เลี้ยวขวา เสร็จแล้วก็ขึ้นเลี้ยวซ้ายนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวา จะเจอบ้านหลังนี้ก่อนนะครับ และข้างหลังบ้านหลังนี้ก็คือบ้านต้นไม้ครับ นี่ ถึงแล้วนี่แหละ คนไทยสร้างด้วยนะ อุ้ย โบ อม คอแกทะลุออกมาจาก กระจกรถเลยนะ ทุกคนลงมาเร็ว ไหนเช็ค เช็คสมาชิกสิ โมเดล มาค่ะ แม็กเกอร์ มาครับ เอิมแม่ มาจ้า จีจี้ มาค่ะ โบ ว่องห้องบัว โอเค ลูซี่เหมียว มาครบนะ นี่เราได้เลขที่นี้สิบสองสามสาม พ่อขอเอากุญแจโอ้ เขาไม่ล็อกเหรอ เออช่างเถอะ นี่เขาให้อุปกรณ์อะไรมาครบครัน ดีเลยแหละ โอ้ทำไมไม่ตามมาล่ะ มาเซ่ ทำอะไรกันอยู่ ไปไปไป เดินมานะทุกคน เดินเป็นแถว มีดอกไม้ด้วยนะทุกคน ไปทุกคน เราเดินไปเลย เดินไปแบบนี้เลย นี่ก็จะมี ที่ตากผ้าด้วยนะ อุ้ย เขาให้เราตากด้วย อ๋อ นี่มันของเรานี่หว่า นี่นี่แหละ พอไขแล้ว อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปทีละคนนะ เดี๋ยวหัก ออกไปไหนอ๋ออยู่นี่ ขึ้นไปดูบ้านทีละคนแล้วอย่าเพิ่งบอกนะว่าเป็นยังไง อ่ะ เริ่มจากโมเดลกับลูซี่เลย โอเคค่ะ ปุ๊บ เฮ้ย มีคอกอะไรด้วยอ่ะ เป็นคอกไก่นะ ขึ้นมา อุ้ย ขึ้นสูงกันนะเนี่ย อุ้ย มีที่นั่งด้วยอ่ะ ทางนี้ก็จะเป็น ว้าว ห้องครัว โห ห้องครัวมีมะนาว มะเขือเทศ มีเนื้อ มีมะละ แตงโม เอ๊ะ คืออะไรอะ มะละกอปะ เออ มะละกอไว้ตำส้มตำ นี่ก็ผัก เสร็จแล้วก็มีเครื่องเทศ ซิงค์ล้างจาน ตู้เย็น เครื่องซักผ้า อุ๊ย จีจี้คงชอบอ่ะ ใช่ไหมลูซี่ เหมียว เออ <laughs> นี่ก็จะเป็น เอ่อ โต๊ะ โต๊ะกินข้าว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ฉันชอบสุดๆเลยล่ะ อ้า Outdoor โห มีที่บ้วนปากให้ด้วยอ่ะ ดีชะมัดเลยนะ มีแชมพู เฮ้ย ดีจริงๆวีเขาแบบดีจริงๆเลยนะลูซี่ ครบครันอะ แค่ในแค่นอกห้องก็แบบดีแค่ไหนแล้ว เข้าไปในบ้านเลยละกัน โห แต่มันไม่มีแอร์ มีนาฬิกาด้วย อันนี้เป็นทีวี มีทีวีด้วยนะทุกคน แต่ไม่รู้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจะถึงไหม อันนี้ก็จะเป็น ที่ชั้นวางหนังสือ ว้าว มีต้นไม้ทะลุเข้ามาในบ้านด้วย เสร็จแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของตกแต่ง อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ส่วนนี้ก็จะเป็นมุมทำงาน โอ้ที่นอนเป็นแบบนี้เหรอเนี่ย มีหมอนให้ มีหมอนต้องนอนพื้นแข็งๆเนี่ยนะ โอ้ย นอนแบบนี้ก็ได้นะทุกคน แต่ไม่เป็นไรดีกว่าไม่มีที่นอนนะ ส่วนตัวฉันชอบสุดๆเลยล่ะ สีสันคือเยอะมาก สวยมากๆเลยค่ะ จริงเหรอ เดี๋ยวพ่อไปถ่ายคลิปให้ผู้ชมดูนะ เดี๋ยวถ่ายให้ผู้ชมเหรอ เออ เดี๋ยวดูเวอร์ชันพ่อบ้าง พ่อกับแม็กเกอร์ ขึ้นมาพร้อมกันนะ นี่ มาเร็ว ว้าว ทุกคน ไม่ อันนี้เรียกว่าอะไรนะแม็กเกอร์ โซฟา นั่นแหละ อันนี้ ว้าว มีอะไร อันนี้ มะนาว ว้าว มีให้ทำเพียบ ตู้เย็น ไม่มีอะไรให้กิน แต่มี เครื่องปรุงมาให้ด้วย เออ โบ โบเหมือน เหมือนไม่อยากไปนะ อ้าว ใช้แล้วไม่ปิดเนี่ย ใครเนี่ย ปิด เออ ปิด ปิดแล้ว เสร็จแล้วก็ ตู้ซักผ้า เอ้ย ไม่ใช่ ตู้ซักผ้า เอ้ย ไม่ใช่ เครื่องซักผ้า โต๊ะกินข้าว ว้าว จีจี้คงชอบอีกแล้ว เครื่องของเล่น อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะทุกคน เข้ามา ว้าว มีแบ่งชนห้องด้วยนะ โซนห้อง ห้องนั่งเล่นกับโซนห้องนะ เอ้ย ห้อง ห้องนอน ดีจริงๆเลย พ่อชอบ อุ้ย มีต้นไม้ด้วย เอาหัวโขกแปะ แปะ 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 มีตู้เสื้อผ้า เยี่ยมเลย ใช้ดีเลยนะ มีไฟด้วย ตอนกลางคืน ดี ออกมาห้องน้ำไม่กลัวผี โอ้ไฟรอบบ้านเลยนะ ดีชะมัด นี่คอกไก่ ดีมาก จีจี้ลองขึ้นไปดูซิ จีจี้กับแม่ ไหนแม่ อันนี้ไม่สอง อี พี นะทุกคนผมดูเหมือนแบบ เวลาจะไม่ค่อยพอละ แต่มีสอง อี พี รอได้เลยจ้ะ ว้าว เข้าขึ้นมา ก็จะมีเป็นแบบโซฟามองวิวแบบวิวทิวเขาภูพัด เฮ้ยดีจังเลย จีจี้เอาหมวกแม่มาใส่ทำไมเนี่ย เสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นห้องครัวที่แม่ชอบสุดๆ ว้าว มีเครื่องทำแบบส้มตำเต็มเลย มีน้ำมะนาว มีมะเขือเทศ มีเนื้อ มีมะละกอ มีเครื่องปรุง ดีจัง ก็ตู้เย็นที่ไม่มีอะไรกินเลย ว้าว หนูอยากเล่น หนูอยากเล่น รอก่อนเดี๋ยวไปให้พี่ไปทัวร์ให้พี่ๆเขาดูก่อน นี่ก็จะเป็นกระจก ห้องน้ำ อุ๊ย ไม่มี ไม่มีของเด็กหรอ เราแจ้งกับทางร้านแล้วว่ามีเด็ก แต่เขาก็ไม่ใส่ โถสำหรับเด็กมาให้เลยอะ่ะ แต่ไม่เป็นไร นี่ก็จะเป็นขัน ไม่มีขันเนาะ โอ้ย อาบน้ำโดยใช้ฝักบัวก็ได้ โห ไฟเยอะชะมัดเลยนะเนี่ยทุกคนดีมาก เสร็จแล้วก็เปิดประตู มีนาฬิกา ซึ่งตรงไหมไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ว่าฉันวางหนังสืออะหนังสือปลอมนะทุกคน หนังสือแบบติดผนังอะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่แสนเล็กเล็ก เสื้อผ้าแม่เอามาเป็นสิบสิบชุด วันนี้เรามาสิบวันกันนะ มีมีสิบ อี พี นะ เออ ถึงไหม ไม่รู้ <laughs> แต่น่าจะถึงแหละ นี่ก็จะเป็น เตียง อ่ามีสองเตียงเองเหรอ ไม่เป็นไรนะ ไปไปไป แม่ชอบสุดๆเลยล่ะ เพราะว่ามันธรรมชาติมาก มีพวกแบบแปรงผัก มีสายฉีดน้ำ ตรงนี้ก็อาบน้ำได้นะ ส่วนแบบ อุ้ย ว้ายเย็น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  โอ้ย เขาตากผ้าขนหนูให้เราเลยนั่นเนี่ย ผ้าขนหนูนะทุกคน ผ้าขนหนู รอ อี พี สองได้เลยจ้ะ อี พี แรกทัวร์บ้านก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี สอง อัดเดี๋ยวนี้เลยจ้ะ